สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับ เที่ยงนี้นะครับ สิเด็ดส่ำใดนะครับ มาฟังกันจากทางช่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันและกัน สิได้บ่พลาดคลิปจากทางช่องนะครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ
เออ เสียงผู้ใดรุ่นของ หากก็ต้องไปหาก
สาธุ สาธุ
มีว่าปู่ตา คักก็ดอกกินมานะ
อิ่มหลาย
จักมันอิ่มอีหยัง
อิ่มทุเรียนเหรอปู่
คือมาบ่จักอ้วกจักอาก
อิ่มทุเรียน อิ่มทุเรียนเจวัน
มาเฮ็ดไปทั่วทั่ว พอมันอดบ่ได้ดอกว่าซั่น เออ ก็ให้อ้วกให้อากจักหน่อยให้เอียงแม่ว่าทำมันกระจาย คันว่ามันออกทางปากพอ คันมันออกทางดากคือมันตายหมดว่าซั่น ว่าคันออกทางเก่าพอก็หนีแล้ว เพราะว่าดูคือกัน คักแม่เนาะ โอ้ย ชุ่ม ชุ่ม ชุ่มเนี่ย ชุ่มว่ามีตัวตนว่าเป็นใคร ไม่จะกินมาก โอ้ย อีนั่นก็เรียบร้อยคือกันพอกัน หายก็อีพอผู้เด้อว่าทำมาแต่กินมา แต่ว่าตนโตบ่มีน่ะพอ ว่าฉันออกทางปากมันดีแล้วล่ะพอว่าฉัน มันแห้งห้องน้อยแล้วอีพอเอ้ยว่าฉัน
จ้าปู่
มาละลืมจำไว้ เป็นจังทางละ
ลงไปแล้ว
เออ ว่ามันลงไปปล่อยแล้ว ว่าคักมากเลย ว่าสิอดเอาอดบ่ได้ละพอว่าท่านว่า มันเป็นจังซั่นนะ เอาว่าจังไดมึง
จ้า จ้าปู่
เออ เอา
เอฟซี เสี่ยเอกกับนั่นของ
โอ้ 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 งานหรือว่า อ๋อ ปากคือเขา ปากคือท้าย ปากคือท้าย ปากคือเขา เอฟซี เอฟซี บักเสี่ยเอกกับอีนางก็
เขียนเมื่อคืนนี่ปู่
วันนี้มือคือราย คือรายเขียนใครบ้าง มือคือรายก็คืออ่านหนักชื่อบันว่ะ อ่านยากใช่คือหนังสือผู้ใด
จ้า สุบันจะลง
มีฮอดดาวรุ่งพุ่งติ ดาวรุ่งพุ่งแรงกับไม่รัก มีฮอดใครเนี่ย เดี๋ยวพ่อดูก่อน โอ้ บ่เห็นคงเลยอีนางก็ วิภาพันธ์ก็มี วิภาวันก็มี หลายผู้หลายคนหลายชื่อหลายเสียงเรียงนาม มันพอบอกอ่านได้นามก็เห็นอยู่เด้อลูกเด้อ มีรายชื่อรายเสียงใบเท้าขึ้นมาเฮ็ดหยังพอบ่ได้จับได้ มาจ่ายจีคือหยังแท้ไว้ เออ เฮ็ดหยังก็เป็นเงินเป็นคำหมดละช่วงนี้ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีมันสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยขอให้ถูกหวยทุกคนเด้ออีมั่งกองก้อยเบิ่งให้มันคัก
ใส่กล่อง สาธุ สาธุจ้ะ เมื่อมันขาก็เยี่ยม
บ้างเห็นไปเนี่ยอันนี้ก็เฮียว่าไม่เลย
เห็น เห็นแล้วปู
ทางพี่ไหม นี่
ก็จากของแข้งของขามาเนาะมันก็ อันนี้ของอีนางแตงโมชวดโพโบอยู่แบบว่าเฮียเด้ออีพอเอ้ยว่าท่าน เขียนเมื่อคืนเมื่อวันอีพอว่าได้รับว่าได้นอนหรอกว่าท่าน ทั้งรับโท ทั้งเขียนทั้งเขียนถือทั้งเขียนถือไม่อย่างเนาะกูเขียนไปเนาะ เบิ่งพอไปอีนางแตงโมอ่ะคือเนี่ยกูเขียนไปเนาะ
ครับ
กูเบิ่งมาอีกกูนั่งเรียนใหม่เลยว่ะ
จ้า
กูเบิ่งแล้วนะกูเริ่มถือไปว่ะ เดี๋ยวกูพิจารณาอีกกันเด้อว่าฉันเนี่ยทำใจใหญ่เลยอีนางแตงโม คืออีนางมกดา แล้วก็ชื่อนางท่าย คือว่าชื่อทั้งหนาคือท่าย เนาะ
ครับ
ชื่อหลายชื่อหลายเขียนชื่อนิดชื่อหน่อยชื่อเริ่มชื่อบางอ่อนชื่อบุญเหลือผ้ารวยอ้าวอันนี้แตงโมผ้ารวย
เดี๋ยวว่าเลย
โอ้
มาทางไหนปุ๊
ชื่อผ้ารวย
เป็นเรื่องเลย
โอ้หลายชื่อหลายเขียนเรียงน้ำเดี๋ยวพอสิพิจารณาแล้วลูกเด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีมันชมกับได้ถังได้แปลงไปน้ำกันห่วมบุญไปน้ำกันแล้วลูกเด้อให้ขึ้นสวรรค์ชั้นพาม
ครับผม
มีพานใดก็พอชิน
โอ้ยสวรรค์ได้ปูเอ้ย
พูดนะ บ่มันธรรมดาแล้วลูกเต้า กูชนใหญ่กูชนแห้ง งวดหน้าที่ได้จับใบแดง บ่มันเป็นทหารเงินเลยจับใบแดง กับใบจังที่เขาเอิ้นสีโมนโมน ผู้ใดก็อยากรู้พ้น ผู้ใดก็อยากรู้พ้นบ่วงแห่งกรรม อันนี้อยากได้พ่ออยากได้เป็นตับเป็นตับเป็นตับ
อืม
เอาไว้บ่ได้ให้ตีไผ่เลยเอามาโชว์ซื่อๆนะ
ดี ดีใจเบิด
บ่ได้ว่าให้ตีบร้าน งั้นว่าถึงเวลาแก่ตี จักบ่
จ้า
ครับ
วันนี้วันที่19
จ้าปู
ครับผม
วันนี้ท้าวเวสสุวรรณจะมาประทานพรโอ้คือภาคคือนะพ่อ วันนี้นะ วันดีด้วยวันที่19ท้าวเวสสุวรรณ จะมาแล้วนะลูกหลานที่ได้ไปสักการะบูชาผู้ใดมีท้าวเวสสุวรรณเงินก็ถือไร้ร่องทองก็ถือไร้มากครอบครัวก็ถือดูเกไปชุกหุ่นได้
จ้า
ข้อแข็งเว้นหายเพิ่งพัดพายออกไปหมด ผีพ่องผีเป่า บ่มิ่งเด้อขั้นใดเหรียญท้าวเวสสุวรรณไปครอบครอง อายุหมั่นขวัญยืนดูดีมือแห้งดูดีกินแซ่บผู้ใดกินบ่แซ่บขั้นไทยผงชูรสกับแซ่บปึ๊บ
ครับผม
มันเป็นจังสันนะ
จ้า
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะปู่
ใช้หลายกับเหมือนกระผมอยู่ทั้งหัว จะไปใช้เกินตัว อันนี้เป็นของดีแล้วลูกเราสักการะบูชา ของที่นี่แล้วลูกเราอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจ เราสักการะบูชาเรากราบเราไหว้ก็ถือเป็นผลดีต่อเฮาขั้นใดท้าวเวสสุวรรณไปแล้วแต่งขันหาขึ้นแล้วลูกเด้อ
จ้า
คารวะ องค์ท้าวเวสสุวรรณประทานพรโชคลาภให้ลูกให้ร้านได้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มือเงินมือค้ำให้ปลดเปลี่ยนหนึ่งถึงแล้วลูกเด้อ ป้องกันพยันอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ให้ม่านจงแผ่พ่ายม่านจงแผ่พ่ายนี่ ว่ามันธรรมดานะ บ่เชื่อพอร้องเบิ่ง ท้าวเวสสุวรรณ บาทหนึ่งปล่อยออกไป บ้างเด้อพอถือว่าให้ฟังบาท
ครับผม
ปล่อยออกไป เป็นองค์ร้ายเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ปล่อยออกไป ปล่อยจากเหรียญพอปล่อยออกไป
หืม
970เหรียญ จะเป็นสิริมงคลด่วนจะเป็นสิริ
สาธุ
970
มงคลด่วน
สาธุสาธุปู่
970เหรียญแรก คุณได้970คุณรัก บ่มันธรรมดา
องค์
องค์นั่นละ970องค์
จ้า
970องค์
เพราะว่าจะเป็นสิริมงคล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับหอด9 7 0แล้วลูกเด้อ
จ้า
จะเป็นสิริมงคลสำหรับ วันที่19เป็นต้นไป ลูกร้านก็คือได้สักการะบูชา ให้ถูกต้องนะลูกเด้อ ก็คือเป็นสิริมงคลไม่ขอบไม่ขั้ว ติดรถติดราไปได้ติดกระเป๋าไปได้เอาไปหัวบอลน่องหีผัก ได้นะลูกนะ
จ้า
สำหรับ องค์ท้าวเวสสุวรรณ เพิ่นรับรู้หมดแล้ว ว่าจะได้พากันได้ฉางอีหลีตัวว่าฉัน คือได้ฉางงอนวันที่19บาทนี้ได้เหรียญมา 3,000 เหรียญ เพิ่นกระสวดให้เรียบร้อยแปลว่า970มีความหมายเนาะ
มีความหมายเนาะปู่เนาะ
พ่อบอกว่าจะบอกวันที่ 19ถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ครับ
ลูกร้านที่ได้เฮ็ดได้สร้าง ถือทั้งศาสนาต่อไปแล้วลูกเด้อเฮ็ดท้าวเวสสุวรรณแล้ว ก็จะได้ข้าง ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พร้อมทั้ง พญานาคคู่อีกนะลูกนะรอบบริเวณแดนนรก หลายสิ่งหลายอย่างที่ได้ค่ะ
โอ้พญานาคคูอ้อมเลยติปู่
ว่าก็ได้อ้อมนั่นแหละ
ครับผม
พญานาค รักษาพุทธศาสนามีหอดพระพุทธเจ้าเพื่อ
ครับ
ดูนั่นค่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวลูกร้านก็เห็นดอกอยากเห็นไปเรื่อย
ครับผม
จ้าปู่
ๆจะเห็นไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
จ้า
ครับ
เพราะฉะนั้น ให้พิจารณาก่อนจะทำอะไรลงไป
ครับ
คือเห็นนรกซะก่อนแล้วลูกเด้อ มันบ่มาธรรมดา บ่มีมองเย็นจักมอง ต้นไม้บ่มีจักกะต้น ห้อนอย่างเดียวห้อนอย่างเดียวยังไม่มีเวลาหายใจเลย โอ้บามันท่ารุ่นฐานคนนี้ลงไปโอ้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  บ่เป็นท่าน้ำนิ้วก็แรงแรง
อยู่นรกติปู่
เบาเรื่องนรกได้เรื่องนี้บ่ได้เบาเรื่องสวรรค์จักไม่ได้ สวรรค์บ่ทันมาแก่ม มือน้ำนิ้วพุ่นน่ะ มีแห่งชกเล็กชกกากจิกหัวคนพุ่นน่ะโอ้ยบ่แม่นธรรมดา พวกกำลังเรื่อยใส่คนกับมือเรื่อย ลูกกังจะโอ้โอ้โอ้ ไม่น่าดู ขุมนรกเอาไว้กี่ชัดชัดหนึ่งละลูก
ครับ
ห่อนห้องแล้วลูกแล้ว ทะเลไฟ ลูกบาบาบาบ่ไม่กิน ชั่วชีวิตแล้วลูกแล้วชั่วชีวิตจากเมืองนรก มันบ่มันธรรมดา เพราะฉะนั้นลูกหลาน จงพินิจพิจารณา ก่อนจะทำความชั่วลงไป ก่อนจะหลงผิดมากกว่านี้ ให้พิจารณานะลูกนะอันไหนเห็นสมควรถึงทำ พอกำลังถึงดึงลูกหลาน จากเมืองนรกสู่เมืองสวรรค์แล้วลูกเด้อ
จ้า
ให้ชุ่มให้เย็นให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขบ่ได้ทุกข์บ่ได้เดือดบ่ได้ร้อนทั้งน้ำมือนี่ว่า
ครับผม
อีนั่งหลาว่าพ่ออยากไปคืนเงินนะคะ ไปคืนก็ไปทำไมพ่อว่า มันอยากหนังน้ำพอไปน้ำบ่พอไปคือเก่า พ่อหยิบให้แล้ว หยิบสองตัวก็ได้ พ่อบอกเอาลูกแก้วมาทองดูนะ เป็นหยังคือบ่ทองหลัง ไปเอาไว้ขายลูกแก้ว ปิ้ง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 พูดดิ พ่ออยากได้ช้องกูไหมพ่อ ไปยึดก่อนไหมพ่อพ่อท้อง ได้เขาบ่อือบ่อยากไปยึดเอา บ่อือบ่อยากพ่อ ช้องถั่วด้วยพ่อ ขอชักรอยไปได้ ได้ขอรอยให้รอย ท้าวเวสสุวรรณประทานมาแล้ว เนาะ
ลูกได้นำบ่ปู่ ลูกสิไปหยิบนำแม่ปู่
ไปหยิบได้สิลูกเดี๋ยวพ่อดูให้นะ ปิ้ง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 ผู้นี้ ไปคือดังปิ้ง ลูกบอลกระโดดลูกตั้งคือล่ะ หยุดพอว่า อย่าลืมว่า มือเลขสิออก วันที่2อย่าลืมว่า เอาไปคือเก่า
จ้า
เอาแนวติดแมงวันไปคือเก่า
ได้ผลแม่นบ่ปู่แนวที่เมืองวัน
จ้า
ได้ผล ว่าหันพ่อเต๊ะว่าหันมันออก
ครับ
แต่บางวันนี่พ่อสิติดให้มันออก
ครับผม
ให้ไปติดตรงไหนหูจักว่าอุ้งนักหนักออก
โอ้กันติดตัวใดออกตัวนั้นงวดนี้
จะเอาแค่ ติดตรงไหนออกตรงนั้น
ครับผม
อยู่ทางมั่งเลยพ่อสิพาไปติด90นั่นไงโอ้ยเอาอีกแล้ว90แล้ว
ปู่สิติด90แม่นบ่ครับงวดนี้
พ่อสิไปติด90ให้มันออก
ครับผม
งวดบางหันพ่อติดบ่หันมันออกมันบ่
จ้า
ครับผม
งวดนี้พ่อจะไปติดให้มันออกนะลูกนะ ถึงไปติด90เด้อ
ครับ
จ้า
จำไว้จะเงื่อนไป
ได้ยินแล้วปู่
ได้ยินแล้วจ้า
ไปติดให้มันออก ขั้นมันบ่ออก หูจักบ่มันถือเป็นโตไร
นี่เป็นตัวใดล่ะปู่
ขั้นมันบ่ออกแล้วขั้นพ่อติด90ขั้นมันบ่ออกพ่อสิบอกให้เด้อ
ครับผม
พ่อสิไปติด99
หืม อั่งเปาที่ปู่
ก็คืออังเปาตัว
ตัวนึงก็ค่าจอรออยู่
เข้าใจโอเค
ครับผม
อีนั่งว่าขอสองตัวขอสองตัวก็อยากว่ามากขอสองก็ไปเอาทำไมเก้าเก้า มาเว่าหนักเว่าท่า
ต้องสองตัว
ก็แล้วแต่ตัว เก้าเก้า แต่ว่า ถือให้ตรงกันไปวันที่เท่าเก่าละ วันที่29เข้าใจวะ อีนั่งลาว่าไปมือไรพอวัดปูเทพทองไปมือไรน้องพอถือไปร่ำถวายทาง บุญรังแตกบางเก้า ถือไปร่ำถือไปก้าวเอาน้ำเจ้าพ่อพระองค์
โอ้ยม่วนเด้ปู่เอ้ย
จุดประสงค์อีนั่งลาถือไปขอบัญชา
ว้าตัว
คือไปขอวันเธอปู่อนันตนาคราชองค์ใหญ่ว่าวันที่29มันแมนแล้วไปลูกคือไปรำถวายกราบไหว้ตนเจ้าพ่อพระองค์
โอ้ยอยากเป่า
ผู้ดี
ยิ้มอยากเป่าแค้นใส่เด้อยากเป่าเปลี่ยนเด้
จิตใจประสงค์ทางท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ขอให้พรในรามิใดลูกหลานน้อยที่คอยเอา วันที่29นั้นละเจ้าลูกหลานพอ ให้พากันไป ไปหยิบเอาไว้ไว้ก่อนมันคือหมดแล้วพูด
อือฮึ
มีหัดตอนโร่งได้้มาร่ำมวนบอก
โอ
วันที่29ให้ไปแห่ต้นเงิน
วันที่29
ไปแห่ต้นเงินร่วมทางท้าวเวสสุวรรณเด้อลูกเด้อวันที่ 29ไปร่ำถวาย
ครับ ครับผม
วัดปู่เททอง จะร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณวันที่29วันที่29
29เป็นมื้อสันวันดีเนาะปู่
เป็นมือฉันวันดีทองเบิ้งแล้ว
ครับ
แต่สำหรับอีนั่งลาคือไปคืนเงินก็ไปหยิบเอาเก้าเก้าพอบ่ได้ว่าแนวใด
อืม
พอกะสิไปน้ำคารถบ่เสียจักบาท บ่ได้เสียค่ารถนี้พอไปเนาะ
ครับ
นั่งละเอาตามพ่อเว้านั่งละ
ครับ
แล้วเอาไปร้ายมันร้ายภายในคือพี่อายหลงมักหน้าเท้า ก็หลงมักหลังเมียกับผู้หายเนาะ เขาก็เป็นเล็กเป็นเล็กเขากับผู้งาม เขามักนั่นละแม่ว่าเร็ว
ครับผม
น้องเมียผู้ขาผู้หายก็เมียผู้ขาได้หรือว่าฉันว่า ผู้รังคนหลายบาง ระวังหกบ้าง ระวังหกแล้วเด้อน้ำกินน้ำมะพร้าว อีนั่งกองก่อน
จ้าปู่
ระวังหกนะ
จ้า
กินน้ำหลายแขกน้ำมันละ มือนี่คือไปยึดไปจับกับไปโรด ถ้าไปเอาบ้านที่เช่าเก่ามันไปบ่ได้มันคือมือ ให้ไปยึดไปจับเอามือนี่เด้อ
ครับ
มันจังถือได้ พออันโตได้จังสิเอาร้อยใบ ให้เอาร้อยใบแม่ให้เอาโตได้อีพอเอ้ยเอา90คือเก้านางรา
เอา90 ติปู
โอ้ ยมาอุกมาอังน้ำเหล็กตัวนี้หลายปานไหนมันคือออกมาค่ะ
เนาะจ้าปู่
ก็แล้วแต่มันคันมันถ่วงแล้วหามไว้กับบ่อยู่คือเก่า
ได้ ได้เวลาไปปู90
พอว่ามันจวนจ่อมอไก่แล้วนะ
ครับผม
ขั้นจังทันพอคือถือว่าเป็ดตื้อไปหรอกเนาะ
ครับผม
จ้าปู่
อ่ะ ให้พวกเราไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มันสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายทองไหลมาทุกผู้ทุกคนรำรำด้วยด้วยอาคือเป็นการบ้านใบก่อนแล้วลูกเด้อ
ครับสาธุสาธุ
จ้า
สำหรับวันนี้เอาแค่นี้พอจบข่าว
ปู
อืม
ครับผมสาธุสาธุปู